สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้ลองมาฟังแนวเพราะๆกันบ้างนะครับ ฟังแนว mid low แนวแสดงสดมาเยอะแล้วนะครับสำหรับปรีโมรุ่น TOP JKT ตัวนี้เป็นแนวโชว์ SPL นะครับ เดี๋ยวลองมาฟังดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพลงแนวลูกทุ่งเพราะๆเนี่ยจะทำได้ประมาณไหนนะครับลูกค้าใส่หูฟังสักนิดนึงนะ ผมใช้ไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถืออัดเสียงเลยนะครับ ลองฟังดูนะ
ลุกนั่งก็บ่มีแฮงย่าง
ความถี่ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ
น้ำตาย้อยโอบกอดแสบใจห่างห่างหวังฝากชีวิตเบิดทุกอย่าง
โอเคอยู่ตรงกลางนะครับ
เอา ไว้ สุดท้าย เหลือไว้ แค่คำลา อ้ายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า คิดฮอดกันหลายขอขึ้นเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้ บ่ สิเฮ็ดจั่งใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อความเจ็บในใจคือหลายแท้น้อยามคิดพ้อ ยัง
ชุดซับ
น้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคืนดีกับเฮาอยู่บ่ หัวใจ ความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จักสิตอบใจว่าจั่งใด ยังบ่ฮู้ เลย ถามใจอีกเทื่อ ฮู้เมื่อก็ยังเจ็บอยู่
นี่คือเบสนุ่มนะครับ
ลังเลใจ บ่กล้า
นะครับช่วงชักจะลึก
สู้ ฮักอาย
ครับ
ย้านตายย้อนคำหวานเจ้า
อันนี้เมื่อกี้เราเปิดที่เบสแข็ง
อ้ายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า
นะครับ
คิดฮอดกันหลายขอขึ้นเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้ บ่ สิเฮ็ดจั่งใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อ ความเจ็บในใจคือหลายแท้น้อ
นี่
ยามคิดพ้อ
ความที่เบสสายจะมาเยอะนะครับ
ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคืนดีกับเฮาอยู่บ่ หัวใจ
ถ้าชอบเบสนุ่มๆก็กดกลับมานะครับ
ความเจ็บอันเก่าก็ยัง บ่หาย จักสิปลอบใจว่าจั่งใด ยังบ่ฮู้ เลย
ครับก็จะเห็นผลชัดเจนนะครับในเรื่องของชุด cross นะครับลูกค้าอยากได้ sub นุ่ม sub แข็งนะครับผมก็สามารถหมุนหาที่ตัวนี้ได้เลยนะครับจูนความถี่ให้ตรงกับเพลงให้ตรงกับตู้ให้ตรงกับ power ที่เราตั้งเอาไว้นะครับผมความถี่ก็จะได้ดั่งใจที่เราต้องการนะครับผมฝากลูกค้าที่เลือกหาซื้อปลีสักนิดหนึ่งนะครับไม่ซื้อปลีผมไม่เป็นไรนะครับฝากเอาไว้ให้ลูกค้าคิดสักนิดหนึ่งนะครับ Pre amp เนี่ยนะครับผมมันจะมีหลายแบบมากงานโรงงานนะครับงานโมนะครับผมซึ่งงานโมโรงงานเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้า ที่ผมนะผมจะเข้าใจว่าถ้าเป็นงานโมเนี่ยก็คือ ต้องเอาปีเดิมๆธรรมดานะครับผมแล้วเอามาปรับเปลี่ยนอะไรทำความถี่ใหม่นั่นถึงจะเป็นงานโมแต่ว่าถ้าเป็นงานที่ใส่อะไรมาจากโรงงานแล้วนะครับผมก็ จะเรียกว่าปีโรงงานนะครับจะไม่เรียกว่าปรีโมนะครับต่อให้เขาใส่อะไร ยังไงมานะครับแล้วออกมาจากโรงงานแบบนั้นนะครับผมก็จะเรียกว่าปรีโรงงานนะครับจะไม่เรียกว่าปรีโมโรงงานนะครับสำหรับผมนะก็ฝากไว้ลูกค้าคิดสักนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่างานโมเนี่ยราคาพันกว่าบาทเนี่ยนะครับผมต้นทุน นะครับจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นเกรดดีๆอะไรพวกนี้นะครับก็ ถามว่ามันก็ทำได้นะครับผมแต่ว่า มันจะไม่คุ้มเอานะครับผมสำหรับคนที่ทำนะครับเพราะว่าเหมือนปีตัวหนึ่งเนี่ยต้นทุนมาก็ประมาณเดิมๆเลยนะครับพันกว่า นะครับผมหรือบางตัวก็เกือบพันนะครับแล้วเอามาทำอีกนะครับแล้วก็มารับประกันให้ลูกค้าอีกนะครับเหมือนตัวเนี้ยผมเอามาผมขายอยู่ 3,890 นะครับผมต้องเอามารื้ออะไรข้างในออกหลายตัวแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปใหม่ใส่เกจใหม่แล้วก็ทำชุดคลอสเพิ่มเข้าไปใหม่เปลี่ยนไฟใหม่นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยนะครับต้นทุนค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ผมก็ต้องมารับประกันให้ลูกค้าตลอดใช้งานนะครับตัวนี้นะผมขายอยู่ 3,890 ก็คือดูแลตลอดใช้งานลูกค้าเอาไปซ่อม <coughs> สมมติพังคลอสพังเนี่ยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเป็นงานโมชุดคลอสก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับผมเฉพาะชุดคลอสนะชุดพันกว่าบาทยังไม่รวมชุดกลางแหลมอะไรต่างๆนานาอีกนะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่างานของทางร้านเอาไปลูกค้าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับการรับประกันดูแลให้ตลอดใช้งานลูกค้าไม่ต้องมามัวปวดหัวเลยว่าปีจะพังวันไหนแล้วจะซ่อมราคาเท่าไหร่ไม่เกี่ยวครับลูกค้าออกแค่ค่าส่งอย่างเดียวที่เหลือผมจัดการให้หมดเลยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ